งานเด่น-เงินดี แต่ต้องหนีจากวงการ เพราะทนทรมานกับสิ่งนี้ไม่ไหว ขวัญภิรมย์หลิน เป็นดารานักแสดงชื่อดังเมื่อสัก สามสิบ ปีที่ผ่านมา ชื่อเล่นขวัญ เป็นชาวเชียงรายโดยกำเนิด เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในครอบครัวคนจีนที่เข้มงวด คุณพ่อเป็นคนมัธยัสถ์ในระดับเข้มข้น กิจการทุกอย่างของครอบครัว คุณพ่อจ้างคนงานน้อยมากทั้งงานฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ลูกๆทุกคนต้องแบ่งงานกันทำตั้งแต่เช้าจนเย็นในวันหยุด และทำจนดึกดื่น ตอนหลังเลิกเรียนในวันปกติ ทุกคนเหนื่อยสายตัวแทบขาด ขวัญเหนื่อยจนท้อ พออายุได้ราว สิบเจ็ดสิบแปด ปี ก็มีความคิดเท่าความเหนื่อยที่จะพาคิดได้ ขวัญตัดสินใจตามเพื่อนเข้ากรุงเทพมหานคร ไปตายเอาดาบหน้า อย่างที่ยังไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร และนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เธอก้าวพ้นจังหวัดเชียงราย บ้านเกิดของตนพอถึงเมืองหลวงได้ไม่นาน ญาติของเพื่อนแนะนำให้ไปเป็นนางแบบ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขวัญรับงานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ และโปสเตอร์หนังให้กับทีมงานจากฮ่องกง เพราะยังเป็นสาวแรกรุ่น และเป็นครั้งแรกที่ต้องใส่ชุดวาบหวิวต่อหน้าผู้คน เธอรู้สึกอายจนร้องไห้ เสี่ยอ้วน ทศพรน้อยรอด เป็นน้องชายแท้ๆ ของผู้กำกับชื่อดัง พี่ชัยน้อยรอด ผู้ซึ่งสร้างหนังเรื่องอีโลนซ่าในตำนานเป็นหนึ่งในทีมงาน Group Four Production ที่สร้างหนังเรื่องบ้านผีปอบ เสี่ยอ้วนกำลังจะสร้างหนังเรื่องความรักไม่มีชื่อ ในนามค่าย Act Art Production พอเห็นขวัญภิรมย์หลินจากงานถ่ายแบบ ก็รู้สึกพอใจในรูปร่างหน้าตา จึงได้ติดต่อทาบทามให้มาเป็นนางเอกในหนังเรื่องนี้ ซึ่งมีหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเป็นผู้กำกับ ปรากฏว่าหนังขาดทุนหนัก แม้ขวัญภิรมย์หลินจะแจ้งเกิดสำเร็จในฐานะนักแสดงหน้าใหม่แต่ในเรื่องต่อมาเธอได้เล่นเป็นนางรองไม่ใช่นางเอก ในหนังเรื่องพันผีปอบสามสี่หรือบ้านผีปอบห้า จากนั้นก็ได้แยกตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ เดินทางสายเดียวกับน้อยดารินกรสกุล ที่ฉีกสัญญาไม่เป็นธรรมจากต้นสังกัด หันหน้าสู่เส้นทางเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่อย่างเต็มตัว เป็นดาวยั่วอีกคนของวงการที่มีงานล้นมือ จากนั้นไม่นานกระแสดาราหันมาจับไมค์ร้องเพลง มีกันมากมายหลายคน จากความฮอตฮิตของขวัญภิรมย์หลิน จึงทำให้ทางห้างเมโทรแผ่นเสียงและเทป ได้จับเธอมาออกอัลบั้มเพลง ชุดเปิดใจให้เลย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทั้งงานถ่ายแบบเล่นหนังเล่นละคร ร้องเพลง และโชว์ตัวทำให้ขวัญเป็นดาราไม่กี่คนในช่วงนั้น ที่งานชุกมาก วิ่งรอกโชว์ตัววันละ สี่ห้างาน ทำงานถึงตีสี่ เจ็ดวันต่อสัปดาห์ พอหกโมงเช้าวันถัดมา ก็ต้องรีบไปกองถ่ายทำงานไม่หยุดหย่อน ค่าตัวถ่ายแบบครั้งแรกในชีวิตอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาท ต่อมาพอเริ่มมีชื่อเสียงได้ ห้าแสน บาท และเคยได้มากที่สุดถึง เจ็ดแสน บาท สามารถซื้อรถได้หนึ่งคันสบ สบายๆทำงานเพลินทำเงินสนุกเงินแสนเงินล้านผ่านมือทุกวันทำงานมากเหนื่อยมากก็เที่ยวมากเธอได้ชวนเพื่อนไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังต่างๆทั้งเหนือใต้ออกตกคราวละหลายคนและทุกทริปเที่ยวขวัญภิรมย์หลินเป็นคนจ่ายคนเดียวทั้งหมดใจดีใจกว้างใจใหญ่ใช้เงินมือเติบเพราะอยู่คนเดียวห่างไกลพ่อดูแลไม่มีแม่กำชับใกล้ชิดขวัญภิรมย์หลินได้ทำประกันหน้าอกไว้ในวงเงินหนึ่งล้านบาทเธอจึงได้รับฉายาจากวงการว่านางเอกเต้าเงินล้านสามสิบเจ็ดนิ้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เล่นหนังเรื่องปลาบู่ทองแสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เล่นเรื่องงูเกงกองภาคพิเศษหนังจากค่าย เอส เอ็น Entertainment ของสมศักดิ์ลิขิตศิลปกุล โอ้โชคชะตาวาสนาลิขิตเธอหนีงานฟาร์มหมูฟาร์มไก่ที่บ้านมาเพราะความเหน็ดเหนื่อยคราวนี้เธอต้องออกจากวงการด้วยเหตุผลเดียวกันคือความเหนื่อยล้าทั้งจากงานและจากคำคน งานล้นมือพักผ่อนน้อยสวนทางกับคำดูถูกนินทาว่าร้ายที่หลั่งไหลเข้ามาราวมรสุมมากมายประเดประดังจนเกินตั้งรับถูกด้อยค่าราวกับว่าเธอไม่ใช่คนถูกสบประมาทซึ่งหน้าว่าเป็นดาวโป๊ไร้ความสามารถด้านการแสดงดีแต่อวดเนื้อหนังถูกแบ่งชนชั้นขนาดนางเอกบางคนเชิดเมินไม่มองหน้าแถมเจอพวกผู้ชายชีกอตามตอแยรังควานไม่เว้นแต่ละวันอีกทั้งตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนพระเอกชื่อดังไปด้วยเหตุผลสุดเจ็บปวดเพราะทางบ้านเขาไม่ปลื้มที่ลูกชายมาคบกับดาวยั่วดาวโป๊ซึ่งสองคำนี้เธอรู้สึกไม่ชอบเป็นที่สุดกระทั่งเธอสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่าในจอคืองานนอกจอคือชีวิตจริงคนในวงการต่างรู้ดีว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นคนเรียบร้อยเรียบง่ายพูดน้อยไม่ทำตัวหวือหวาหิวแสงและมีความรับผิดชอบต่องานอย่างสูงต่างจากภาพลักษณ์ที่เห็นในจออย่างสิ้นเชิงขวัญภิรมย์หลินตัดสินใจออกจากวงการเพื่อไปมีครอบครัวต่อมามีลูกชายหนึ่งคนชื่อต้นด้วยความที่เธอเป็นลูกคนจีนถูกปลูกฝังเรื่องการค้าขายมาตั้งแต่เด็กหลังออกจากวงการเธอจึงไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตเพราะเธอจับธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านเสริมความงามและรับเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจด้านสปาหลังจากนั้นได้เลิกร้างกับสามีกลายมาเป็น single mom แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มตัวที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอยู่พักใหญ่ตอนหลังเธอลุกมาทำงานด้านเสริมความงามอีกครั้งและเป็นล่ามแปลภาษาจีนให้กับหมอฝังเข็มทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่ายและมั่นคงขวัญภิรมย์หลินสมรสอีกครั้งกับพระเอกนายแบบเบิร์ดพิทยามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อต่อทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนานห้าปีก่อนเลิกร้างกันไปเป็นการเลิกกันด้วยดีไม่มีทะเลาะกันเลิกเพราะรูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างและทัศนคติหลายอย่างไม่ตรงกันแต่ทั้งสองหลังเลิกกันยังเป็นเพื่อนกันลูกๆสามารถไปมาหาสู่ได้ทั้งฝ่ายพ่อและแม่ ปัจจุบันขวัญภิรมย์หลิน อายุ ห้าสิบห้า ปี ยังคงดูแลสุขภาพ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างดี ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ติดหรู อยู่กับครอบครัวอย่างเข้มแข็งและสง่างาม ขอให้มีความสุขมากมายครับ